ประกันสุขภาพแบบเหมาจ่าย ไม่ต้องสำรองเงินออกไปก่อน มันมีด้วยเหรอ D Health Plus คุ้มครองฟินฟิน ไม่เกรงใจบิลค่ารักษาจากเมืองไทยประกันชีวิต เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการมีสวัสดิการแบบพัดๆจากที่ทำงานเดิม หรือเป็นประกันสุขภาพฉบับแรก เรามีวงเงินค่ารักษาพยาบาลแบบเหมาจ่ายให้เลือก 1 ล้านและ 5 ล้านบาท นอนพักรักษาตัวในห้องเดี่ยวมาตรฐานได้ 180 วัน และค่าห้อง ICU ถึง 60 วัน พร้อมมีส่วนลดเบี้ยประกันพิเศษ ถ้าใช้สวัสดิการของบริษัทก่อน คุ้มครองกันยาวๆถึง 99 ปี ปรับแผนความคุ้มครองได้หากเกษียณอายุการทำงาน พร้อมความคุ้มครองโรคร้ายแรงกว่า 35 โรคร้ายแรง เริ่มต้นเพียงวันละ 60 บาท เรามีบริการทำประกันออนไลน์ทั่วไทยแบบไม่ต้องเจอตัวแทน ลดความกดดันไม่ต้องเกรงใจตัวแทน แต่บริการดีเหมือนเดิม ปลอดภัย 100% มาตรฐานจากเมืองไทยประกันชีวิต ประกันชีวิต ประกันภัย ประกันความประทับใจสำหรับคุณ ให้น็อตเดอะสตาร์ช่วยดูแลคุณนะครับ